ทูเซียสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Apinya.ntw6868 ตำแหน่ง Expert Service ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ขออนุญาตนำส่ง live demo รอบประจำวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Galaxy Watch 8 ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างน้อย 3 จุดนั่นเองค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสเปียร์ดีมเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้สเปียร์ดีมขออนุญาตแนะนำนาฬิกาดีๆ อย่าง Samsung Galaxy Watch 8 ให้สำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่สนใจนะคะ ว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ในส่วนของ Samsung Galaxy Watch 8 นะคะ มาด้วยฟีเจอร์ดีๆ อย่าง Galaxy AI นะคะ ที่นำเข้ามาใช้ได้นะคะ และคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่สนใจค่ะสำหรับ Samsung Galaxy Watch 8 นะคะ ด้วยดีไซน์ที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ที่มีความบางและความเบามากกว่าเดิมค่ะ ก็จะมีจำหน่ายสีนะคะ ทั้งหมด 2 สี นั่นคือสีกาไฟและสี silver นะคะ ขนาดที่มีจำหน่ายก็คือขนาด 40 มิลลิเมตรและ 44 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ความบางที่แนะนำไปนะคะ จะมีความบางที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าที่เคยมีค่ะ นั่นคือความบางอยู่ที่ 8.6 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ก็จะมีการดีไซน์ของข้อต่อขาค่ะ นาฬิกาค่ะ จะเป็นการดีไซน์แบบ Dynamic Lug นะคะ ที่มีการออกแบบให้มีการใส่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่ในเรื่องของใส่ไปวิ่งหรือว่าใส่ในขณะนอนค่ะ ก็เปรียบเสมือนคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายไม่ได้ใส่นาฬิกาเลย เพราะว่ามีลักษณะในเรื่องของการใส่ที่กระชับเข้าข้อมือได้ดีค่ะ และในส่วนของการใช้งานนะคะ ท่ามกลางแสงแดดค่ะ อย่างกลางที่แจ้งนั่นเองค่ะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ ด้วยความสว่างของหน้าจอเพิ่มขึ้นถึง 50 เท่านะคะ ซึ่งมีความสว่างถึง 3,000 นิตนั่นเองค่ะ และชิปประมวลผลนะคะ จะเป็นชิป 3 นาโนเมตรค่ะ ซึ่งเป็นชิปที่มีขนาดเล็กนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และมีความไวมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ในส่วนของ One UI 8 Watch ค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะ Customize ฟีเจอร์ต่างๆ ให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ และก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการที่จะใช้ Samsung Galaxy Watch 8 ค่ะ ใช้ในการวิ่งต่างๆนะคะ ก็เปรียบเสมือนคุณมีโค้ชส่วนตัวนั่นเองค่ะ ด้วยฟีเจอร์อย่าง Running Coach นะคะ ก็จะประมวลผลต่างๆค่ะ ในการวิ่งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายตั้งแต่ระดับ 1 ถึงระดับ 10 นะคะ จะเป็นการคำนวณให้เลยว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ อยู่ในระดับไหนและควรวิ่งเท่าไหร่ยังไงค่ะ เป็นการออกแบบการวิ่งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้นะคะ ต่อมาคือที่แรกในโลกเลยสำหรับนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นการวัดดัชนีนะคะ ระดับของสารต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ในส่วนนี้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถใช้นิ้วโป้งนะคะ แตะที่ด้านหลังของนาฬิกาได้เลย เท่านี้ก็สามารถที่จะวัดดัชนีสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้แล้ว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดโรคที่เป็นอันตรายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ และยังออกแบบในเรื่องของการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายได้อีกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ คือการเพิ่มนะคะ ในส่วนของฟีเจอร์อย่าง Google Gemini ค่ะ คือการออกคำสั่งด้วยเสียงนะคะ เป็นการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ขณะออกกำลังกายได้อีกด้วย เป็นฟีเจอร์ที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ในการใช้งานและสะดวกสบายค่ะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจนะคะ อย่างที่ Sphere Dream ได้แนะนำไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจ สามารถสั่งจองได้กับ Sphere Dream ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทางเรามีจำหน่ายแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้ทาง To Sphere Central World ได้เลยค่ะ Sphere Dream ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ Sphere Dream ต้องขออนุญาตจบไลฟ์ demo เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ